Gen C Reporter วันนี้นักศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ชวนไปดูการปรับตัวของผู้ประกอบการคิวรถเมล์สายอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา หลังจากที่ปิดตัวลงนะคะ ก็หันไปเปิดตลาดรถเมล์โบราณ ดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็เปิดโอกาสในการจำหน่ายสินค้าให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยค่ะ
เปิดท้ายรถโนด ตั้งอยู่ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ตลาดที่กำลังได้รับความนิยมและเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เมื่อเดินเข้ามาในตลาด สิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็น คือรถระโนดเก่าที่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ถูกดัดแปลงมาเป็นร้านอาหาร ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่นี่
คือหลังจากที่ เศรษฐกิจมัน drop ลงนะ แล้ว รถก็ขาดทุนเรื่องรายได้น้ำมัน ก็เลยรถเมล์ที่ค้างมาตั้งเกือบ10 ปี คนมาซื้อก็ไม่ขายจาก ที่เราทำมาเราผูกพันมา เราก็รักก็เก็บมาตลอด ทีนี้พอเราหยุดเรื่องรถเมล์ก็รถมันตั้งอยู่เต็ม ก็แนวคิดว่าเรามาทำ ตลาดรถเมล์ดีกว่า เพราะยังไม่เคยมีที่ไหน ระยะไม่ถึงเดือน ชาวบ้านประชาชน ก็สนใจแม่ค้า พอระยะโควิดเนี่ยเราก็ได้ช่วย แม่ค้าด้วย ชาวบ้านด้วยมาขาย
ป้าก็มองเห็นว่า มันเป็นแนวใหม่ คือ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่คือขายอาหารบนรถระโนด คือให้ลูกค้ามานั่งกินบนรถคือรถระโนดคือเขาไม่วิ่งแล้วแล้วก็เอามาดัดแปลงให้เป็นร้านค้าป้ามองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่น่าจะดึงดูดลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การสร้างตลาดที่มีความคลาสสิก และการนำรถระโนดเก่ามาดัดแปลงเป็นร้านอาหารของคุณบัญชา เจ้าของตลาดเปิดท้ายรถโนด สร้างความแตกต่างและเป็นจุดขายหลักที่ไม่เหมือนกับตลาดอื่นๆทั่วไป เหมาะแก่การมาซื้อของและพักผ่อนในเวลาเดียวกัน
ก็เห็นเพื่อนๆแชร์ในโซเชียลใน Facebook อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนที่เรียนมหาลัยเดียวกันก็ชวนมาเที่ยวค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการที่ได้เอารถโน่ที่แบบเหมือนกำลังจะจางหายไป แล้วก็กำลังจะแบบเป็นที่ที่ไม่รู้จักในใครหลาย ๆ คนนะคะได้แบบกลับมาได้ใช้ประโยชน์ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
เปิดท้ายรถโนดแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ตลาดให้ผู้คนมาพักผ่อนเพียงอย่างเดียว แต่ยังคงเป็นสถานที่ที่อนุรักษ์และเก็บรักษารถระโนดเก่า สิ่งที่กำลังจะลดเลือนหายไปในปัจจุบันให้คงอยู่